สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูเก๋อีกเช่นเคยนะคะ เป็นการเรียนรู้วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ เรายังเรียนรู้กันเกี่ยวกับหน่วยฤดูหนาวนะคะ วันนี้คุณครูเก๋จะมาพูดถึงประโยชน์และโทษของฤดูหนาวนะคะ วันนี้มีคำจองมาฝากคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อ่านตามครูเก๋ได้เลยนะคะ สวัสดีหนูจ๋า ห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าไร หนูเป็นเด็กดี อ้วนพีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ๋ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีหนูจ๋า ห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าไร หนูเป็นเด็กดี อ้วนพรีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ๋ย ประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ คุณครูเก๋มีมาให้อยู่ 5 ข้อนั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะ สมองปลอดโปร่งนะคะ เผาผลาญแคลอรี่ได้ดีนะคะแล้วก็นอนหลับง่ายขึ้นนะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนั่นเองนะคะ 4 ลดเชื้อโรคหรือการเจ็บป่วยนะคะ 5 เราก็จะอารมณ์ดีนะคะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ ก็ 1 นะคะ บรรเทาอาการเจ็บปวด 2 สมองโปร่งแสง อุ้ย <laughs> สมองปลอดโปร่งนะคะ 3 เผาผลาญแคลอรี่ได้ดี 4 ให้ทำให้เด็กๆนอนหลับง่ายขึ้นนะคะ 5 ลดเชื้อโรคหรือการเจ็บป่วย 4 ลดเชื้อโรคหรือการเจ็บป่วยนะคะ 5 อารมณ์ดี อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะ มาโทษกันบ้างนะคะ โทษของฤดูหนาวนะคะ จะทำให้เด็กๆเป็นไข้หวัดง่ายนะคะ ปอดบวม ท้องเสีย อุจจาระร่วงนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยโรคมือเท้าปากนั่นเองนะคะ จะมาในช่วงฤดูหนาวนี่แหละนะ อันนี้ก็คือประโยชน์และโทษที่คุณครูเก๋เอามาฝากเด็กๆนะคะ มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ เมื่อวันอังคารเราได้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปนะคะ มาดูว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะ ตัวแรก W I N T E R winter winter ฤดูหนาวนะคะอีกครั้งหนึ่ง W I N T E R winter ฤดูหนาวนะคะ อันนี้ก็คือภาษาอังกฤษทั้ง 6 ตัวของเรานะคะ เราก็ได้ฝึกเขียนกันเกือบทุกวันเลยนะคะคำนี้นะคะมาดูตัวเลขกันบ้างนะคะ คุณครูมีตัวเลข1ถึง0มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้มีไม่ถึง 20 นะตัวแรกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0วันนี้ไม่มี 10 นะคะ มีเป็น 0 นะคะ ถ้า 10 ก็จะมีเลข 1 คู่กันแบบนี้นะคะนับอีกครั้งหนึ่ง ชี้หน้าจอของตัวเองเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 พอดีเลยนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์บ้างนะคะคำศัพท์คุณครูเก๋มีคำศัพท์มาฝากด้วยนะคะคำแรกก็คือ overcoat เสื้อกันหนาวนี่เวลาใส่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสื้อผ้าจะหนาๆเลย overcoat นะคะ เสื้อกันหนาว winter ฤดูหนาวนี่มีหิมะตกด้วยแต่ไม่ใช่ประเทศเรานะ winter ฤดูหนาว glove ถุงมือนะคะ glove ถุงมือ scarf ผ้าพันคอ scarf ผ้าพันคอมาดูแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะ เล่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆเปิดมาหน้า 42 แล้วก็ 43 นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วก็ฝึกนับแล้วก็บอกค่ามาด้วยนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ เล่มพัฒนาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ มี2เล่มนะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปของครูเก๋นะคะ เรื่องประโยชน์และโทษของฤดูหนาวนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ